แต่ว่าอยากจะสลับพาคุณผู้ชมไปดูทางฝั่งความเคลื่อนไหวของทางรัฐบาลกันก่อนนะคะ เพราะว่าทางด้านบิ๊กเล็กให้สัมภาษณ์บอกว่ากรณีที่ทำแบบนี้เนี่ยแล้วลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยไทยนั้น
อืม
ทำไม่ได้นะคะหากลุกล้ำเข้ามาจะยิงตอบโต้ในทันทีค่ะแล้วบิ๊กเล็กยังบอกอีกด้วยนะคะว่าจ่อแจ้งความในการเอาผิดในเรื่องของการทำลายทรัพย์สินราชการ
ครับ อืม
พร้อมกับว่าเดี๋ยวจะให้ทางตำรวจนั้นนะคะ ก็เร่งในการควบคุมเรื่องของมวลชนด้วยค่ะ ทางด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบรัฐบาล บอกตนเองเนี่ยได้ให้แนวทางไปแล้วนะคะ เรื่องของการปฏิบัติงานในพื้นที่ บอกว่าจะเข้ามาทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้เพราะว่าผิดกฎหมายอาญาในฐานความผิดทำลายทรัพย์สินทางราชการ และขอให้ดำเนินการตามกฎหมาย อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างเช่นเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งผู้ที่จะแจ้งความได้เป็นใครก็ได้ จะเป็นกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 หรือว่าจะเป็นจังหวัดสระแก้วก็ได้ อีกทั้งได้สั่งการค่ะ ให้ทำหนังสือประท้วงผ่านไปยังกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะคะ เพราะว่านี่คือพื้นที่อธิปไตยของไทย เขาจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ต้องมีข้อมูลเลยครับก็เห็นเขายืนอยู่ข้างหลังอยู่แล้วนะครับก็จะให้กองทัพให้หนึ่งทำหนังสือประท้วงไปนะครับแล้วก็เรื่องนี้ผมจะเข้าไปเอาเป็นประเด็นใน GBC ในครั้งหน้าด้วยในที่จะประชุมครั้งหน้าแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่รอถึง GBC วันนี้ก็บอกว่าให้ทางกองทัพให้หนึ่งเนี่ยทำหนังสือประท้วงผ่านกระทรวงการต่างประเทศไปนะครับจริงๆแล้วจากการประชุม RBC กองทัพให้หนึ่งเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมานะครับเขาก็มีข้อตกลงว่าเขาจะมีการติดต่อสื่อสารกันนะครับระหว่างผู้ประสานงานระหว่างกองทัพภาคนะครับวันนี้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะครับ
ทางกัมพูชาเขาได้มีเราได้แจ้งไปแล้วกัมพูชาก็ได้ชี้แจงอะไรมาไหมคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็คือเมื่อวานเนี่ยเขาบอกทางกองทัพหนึ่งรายงานว่าเขาได้มีการพูดคุยมันถึงเหตุการณ์มันถึงได้คลี่คลายลงในตอนหลังนะเพราะว่าคือทางฝั่งทางกัมพูชาก็เขาเข้าใจแล้วว่าไม่ได้เป็นการที่จะทำอะไรที่วางสกัดกั้นเพิ่มเติมเพียงแต่ว่าป้องกันเฉพาะกรณีเมื่อวานที่ผู้ว่าไปพบประชาชนเมื่อวานเท่านั้นเอง
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามต่อเลยนะคะ การปฏิบัติการหลังจากนี้จะเป็นในลักษณะของการปราบกลุ่มผู้ชุมนุมใช่หรือไม่ นั้นบิ๊กเล็กท่านบอกว่าก็ทางกองทัพภาคที่ 1 ก็เริ่มที่จะใช้ LRAD นะคะหรือว่าเครื่องมือที่ช่วยในการสลายการชุมนุมในเบื้องต้น LRAD เนี่ยคือเครื่องขยายเสียงทางยุทธวิธี
ครับ เนี่ย ไอ้เสียงอย่างเงี้ย
คล้ายกับเสียงไซเรน
เนี่ยที่ได้ยินเนี่ยอา
ค่ะ แต่ว่าทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยเห็นเขาทำท่าเหมือนแบบบีบจมูกเนี่ยบีบจมูกเหมือนแบบว่าเอ๊ะปล่อยสารเคมีอะไรหรือเปล่า
อืม เออ ไปบิดเบือนซะอย่างนั้น
เราก็ไม่แน่ใจ ว่าเขาเข้าใจผิดหรือว่าเป็นการเล่นละครหรือยังไงนะคะแต่ทางบิ๊กเล็กท่านบอกว่าเรื่องของการที่จะใช้เครื่องมือช่วยสลายการชุมนุมในเบื้องต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการเตรียมกำลังเพิ่มเติมพิจารณาใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
อืม
เพราะว่ากำลังทหารอาจจะดูรุนแรงเกินไปท่านบอกแบบนี้
อื มๆๆ
เมื่อถามต่อถึงกรณีที่ชาวกัมพูชามีความพยายาม จะใช้ชาวบ้านเป็นโล่กำแพงมนุษย์ เข้ามาสร้างความปั่นป่วนในพื้นที่ของไทย มีรายงานหรือไม่ว่ามีทหารกัมพูชาอยู่เบื้องหลัง ท่านบอกว่าไม่ต้องมีข้อมูล เพราะว่าเขายืนอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว ซึ่งเราก็ได้ให้กองทัพภาคที่ 1 ทำหนังสือประท้วงไป และเรื่องนี้ก็จะเข้าหารือในที่ประชุมของ GBC ในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะ แต่ยังไงก็จะไม่ได้รอการประชุม GBC เพราะว่าได้สั่งให้ทำหนังสือประท้วงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนจะถึงขั้นใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูง หรือว่าแก๊สน้ำตาหรือไม่ท่านบอกว่าก็เป็นไปตามขั้นตอน
อืม
ซึ่งจากการประชุม RBC ของกองทัพภาคที่ 1 เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา ก็มีข้อตกลงว่าจะมีการติดต่อสื่อสารกันระหว่างผู้ประสานงานในพื้นที่ วันนี้อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ยอมรับว่าเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม ทางกองทัพภาคที่ 1 ก็มีการพูดคุยกับทางกัมพูชา เหตุการณ์จึงคลี่คลายลงในตอนหลัง เนื่องจากทางกัมพูชาเข้าใจแล้วว่าไม่ได้เป็นการวางเพื่อสกัดกั้นเพิ่มเติม แต่ว่าเป็นการวางเพื่อป้องกันเฉพาะกรณี
อืม
ในคำถามที่ว่าพื้นที่ของเขาพระพิหารมีรายงานสถานการณ์เข้ามาบ้างหรือไม่ เนื่องจากมีรายงานว่าทางกัมพูชาเติมกำลังเข้ามาในพื้นที่ ตรงนี้ทางพลเอกณัฐพลท่านระบุบอกว่าก็มีเราได้เตรียมพร้อมเอาไว้ ส่วนเจรจาก็เจรจาไป ส่วนเตรียมกำลังก็เตรียมกำลังไป เราจะต้องไม่ยอมมาปฏิบัติการอะไรทางทหารในพื้นที่เป็นอันขาด เมื่อถามอีกว่าจากที่แม่ทัพภาคที่ 2 ออกมาระบุบอกว่า หากมีการล้ำเข้ามาในพื้นที่จะไฟเขียวให้ยิงตอบโต้ได้ในทันที ตรงนี้ทางพลเอกณัฐพลนะคะท่านบอกว่าแน่นอนเพราะว่าตนพูดตั้งแต่ต้นแล้ว ไม่ใช่ว่าหยุดยิงแล้วจะหยุดยิงตลอดไปค่ะ ลองฟังเสียงดูนะคะ
ก็มีครับก็ทางฝ่ายเราก็ให้เตรียมพร้อมเอาไว้ครับก็คือในส่วนเจรจาก็เจรจาไปในส่วนเตรียมกำลังก็เตรียมกำลังไปนะครับหรือเราจะต้องไม่ยอมให้มาปฏิบัติการอะไรทางทหารในบริเวณพื้นที่เป็นอันขาด
ครับเห็นท่านแม่ทัพสองบอกว่าถ้าล้ำมาก็คือยิงได้เลยนี่เราก็ไฟเขียวป่ะครับ
แน่นอนครับแน่นอนก็ผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วไงนะครับ ไม่ใช่ว่าหยุดยิงแล้วหยุดยิงตลอดไปหยุดยิงแล้วถ้าเขามาล่วงล้ำอธิปไตยก็ เดินทำตามอำนาจหน้าที่ได้เลย
ขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาการนายกนะครับก็กล่าวถึงกรณีที่กัมพูชาใช้มวลชนมากดดันให้ไทยรื้อลวดหนามที่บ้านหนองจานเนี่ยนะครับบอกว่าเรื่องนี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเนี่ยชี้แจงไปแล้วก็ว่าไปตามนั้นนะครับส่วนจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ฟังคำตอบจากคุณภูมิธรรมนะครับ
ตามที่โฆษกชี้แจงแล้วนะครับ แต่ก็มันก็ยังเป็นปัญหาที่กระทบกันอยู่ ก็แก้ไขปัญหาไปตามสภาพการ เราก็ยินดียืนยันว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องนะครับ เราทำไปทุกอย่างภายใต้ที่ข้อตกลงหยุดยิงที่สิงคโปร์ที่มาเลเซียนะครับ มีอะไรอีกไหมครับ ไม่มีนะครับ ขอบคุณครับ
สลับไปดูความเคลื่อนไหวของทางกัมพูชาบ้างนะคะ ในการแถลงข่าวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชารอบเช้าของวันนี้ ทางพลโทมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา กล่าวชื่นชมชาวบ้าน ในหมู่บ้านจอกเจยในจังหวัดบันท้ายมีชัย ที่ได้มารวมตัวกันเพื่อต่อต้านความพยายามติดตั้งรั้วลวดหนามของกองทัพไทยค่ะ โดยบอกว่าดิฉันขอย้ำว่าตั้งแต่เย็นวันที่ 25 สิงหาคม จนถึงเช้า 26 สิงหาคม เจ้าของที่ดินและชาวบ้านคนอื่นๆ ที่ร่วมกันต่อต้านรั้วลวดหนามของกองทัพไทย ล้วนมีแรงจูงใจจากความกังวลและความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ที่จะปกป้องสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นทรัพย์สินโดยชอบธรรม แล้วยังบอกเสริมด้วยนะคะว่าการกระทำของพวกเขาเกิดจากความรักที่มีต่อมาตุภูมิและความปรารถนาที่จะปกป้องทรัพย์สินที่ถูกกฎหมายของพวกเขาค่ะยังยืนยันนะคะ ระหว่างเหตุการณ์กองกำลังกัมพูชาไม่มีอาวุธและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ในพื้นที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยของพลเมือง ทางด้านโฆษกยังย้ำด้วยว่าเจ้าหน้าที่ทั้งสองหน่วยปฏิบัติหน้าที่อย่างมืออาชีพค่ะ นี่คือจากทางฝั่งของกัมพูชานะคะ
ครับ